โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยเลยแล้วกันนะครับผมพบกับผมมาชิโรเซนครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokamon Unite ครับ ก็สำหรับเกม Pokamon Unite วันนี้เรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเกม Pokamon Unite เนี่ยเป็นเกมแนวแบบ เก็บแต้มนะครับผมฝั่งไหนได้แต้มมากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะครับ รูปแบบการเล่นก็จะออกแนวเหมือน MOBA นะครับผมมีสนามต่อสู้ 5-5 นะครับผมแล้วก็มีการเดินมี skill ใช้ต่อสู้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมี gameplay ให้ดูเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวคร่าวๆของเกมนี้ก่อนละกันเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่อยาก เล่นกดเข้าไปได้เลยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มจากโปเกมอนก่อนละกันเนาะเกมนี้โปเกมอนนั้นมีหลายชนิดและหลายแบบมากครับผมเราสามารถดูได้จากในนี้เลยครับผม นี่ฮะ มีหลายสายนะครับผม อย่างตัวนี้ตัวที่ผมใช้โรซาริโอครับผมจะเป็นสาย all-rounder ครับผม ตัวนี้เป็น Defender ครับอันนี้เป็น Attacker ครับผม แล้วก็อันนี้เป็น Spitter ครับ Spitter ส่วนใหญ่จะออกแนวเป็นป่ามากกว่าครับคือเดินเข้าป่าเข้าโซนพวกนี้จะต้องเวลนำครับเก่งนะครับผมพวกนี้ นะ แล้วก็จะมี support นะครับผมเป็นสาย support ก็จะออกแนวเหมือนพวก Defender ครับผม จะประมาณนั้นเลย ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับสายในเกมนี้นะครับผมก็มีแค่นี้แหละ โอเคก็เข้าใจง่ายๆครับส่วนต่อไปครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ การฝึกสอนของเกมครับเราสามารถมาดูได้ครับว่ามี เราอยากรู้จักมอนอะไรเขาจะให้เราเดินเกมยังไงครับเกมนี้ก็มีบอกครับใน โหมดสอนแถมเราได้เงินฟรีด้วยนะครับผมโอเคส่วนนี้เป็น arena ฝึกซ้อมครับ ก็เราสามารถมาซ้อมได้ครับเราอยากรู้ว่าจุดไหนมันเกิดตอนไหนเวลาไหนครับเพราะการเกิดของมอนเนี่ยสำคัญในเกมนี้มากครับผม ต่อไปครับเป็นเกี่ยวกับการใส่ไอเทมของตัวละครครับตัวละครนึงสามารถใส่ได้3ไอเทมครับไอเทมนั้นจะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปครับอย่างตัวของผมโรซาริโอที่ผมใช้อยู่ประจำผมก็จะใส่เซต3ชิ้นนี้ครับผมก็จะเพิ่ม Attack นะครับผม Attack Speed นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็เพิ่ม Attack นะครับผมส่วนอันเนี้ยเป็นของที่มีประโยชน์ที่สุดของโรซาริโอแล้วล่ะเดี๋ยวผมก็ไปพูดในเกมแล้วกันเนาะสำหรับเจ้าของชิ้นนี้อันนี้มีประโยชน์มากครับได้ใช้ในเกมแน่นอนผมก็พูดถึงอยู่เหมือนกัน นะครับผม โอเค ต่อไปครับ เป็นไอเทมนะครับ ไอเทมที่ใช้ในการต่อสู้ครับ ก็จะเหมือน Skill Challenger ครับ ถ้าใครเล่น RoV จะเข้าใจครับว่าเกมพวกไอเทมพวกนี้คืออะไรนะครับผม หรือเกม MOBA เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีหมดครับ อย่าง heal เพิ่มพลัง อันนี้แอปเพิ่มพลังโจมตีครับผม อันนี้เพิ่ม speed ครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับของปลา อันนี้เกี่ยวเป็นเหมือนกับแฟลชนะครับผมในเกมนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของโซโล่นะครับผม อันนี้จะเป็นของทำให้ stun นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผมเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอาจจะไม่รู้ครับผม โอเค อันนี้เป็นระบบเหมือน กิลนะครับผม เราสามารถสร้างกิลให้เพื่อนมาอยู่ด้วยกันได้นะครับผม โอเค ส่วนนี้เป็น ranking ครับ ranking ของเพื่อน ranking เรา อันนี้เป็นระบบเพื่อนครับ สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับผม ถ้าใครไม่รู้ ID ตัวเองครับ ID ตัวเองจะอยู่บนชื่อของเราครับอย่างของผม 7L 7L 7R 147 ครับ ถ้าใครอยากมาเป็นเพื่อนก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรับหมดทุกคนครับผม จนกว่ามันจะรับไม่ได้ครับผม อันนี้เป็นระบบเมลครับ รับ ข้อความต่างๆครับ อันนี้เป็น setting ครับ เป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าครับ ถ้าใครอยากตั้ง frame rate คืออันที่ 2 นี้นะครับผม อันนี้เป็นการตั้งค่ากราฟิกครับ อันบนนะ ส่วนอันนี้เป็นการตั้งภาษาในเกมครับ ก็จะไม่มีภาษาไทยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็จะแบบต้องศึกษาเกมมาก่อนนะครับผม ไม่งั้นก็จะไม่เข้าใจครับ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อย่างผมที่อ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นเกี่ยวกับวิดีโอของแต่ละคนที่เล่นครับ เราสามารถมาดูได้นะว่าเขามีเทคนิคอะไรการเล่นยังไงนะครับผม ส่วนนี้เป็นระบบแชทครับนะในเกมก็มีแค่นี้แหละครับผม ส่วนนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของตัวเราครับ ใครที่มาดูก็จะเห็นโปรไฟล์ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นสกอร์ เป็นการเล่นต่างๆครับ โอเค ประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระบบ ภารกิจประจำวันครับ ก็จะมีประมาณ 7 วันครับ เราก็จะได้ตัวละครได้ไอเทม ได้ชุดแฟชั่นนะครับผมมาแต่งตัวละครของเราอย่างของผมนี่นะ เป็นชุดแบบ มันจะดูเท่ไหม <laughs> โอเค ต่อไปเป็นระบบร้านค้าครับ ระบบร้านค้าเนี่ย เกมนี้จะมีทั้งหมด 3 ร้านครับ ก็คือร้านในการ ซื้อโปเกมอน ซื้อโปเกมอนเนี่ยจะซื้อได้ 2 อย่างครับ ใช้เงินในเกม หรือจะใช้เพชรที่เราเติมครับผม สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผม เงินในเกมนี้หาไม่ยากครับ วันนึงก็หาได้ประมาณ 2,000 กว่า แล้วก็เริ่มเกมมาเนี่ยเราจะได้เงินเยอะอยู่พอสมควรครับ ก็ประมาณสัก10,000นะครับผมการันตีเลยนะครับผมเริ่มเกมมาถ้าใครแบบเล่น จบทุกภารกิจนะ แล้วก็เล่นตัวเกมไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นให้ตาม limit วันมันหมดนะครับผม ก็จะได้เงินมากพอที่จะซื้อได้ ทุกตัวแหละครับผมซื้อได้ทุกตัวเลย นะครับผม ส่วนนี้เป็นระบบ ซื้อพวกชุดครับชุดเนี่ยสายฟรีก็สามารถซื้อได้นะถ้าเราเก็บคูปองพอนะครับผมคูปองในเกมนะครับผม เกมเนี้ยมันจะมีทั้งหมดเหรียญมันจะมีทั้งเหรียญคูปองแล้วก็มีเพชรนะครับผมเพชรนี่ก็คือของเติมส่วนคูปองเนี่ยหาได้ในเกมส่วนเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญในเกมนะครับผมหาได้ นะครับผมส่วนแต่คูปองมันก็จะใช้เยอะหน่อยเนาะ ผมแนะนำให้มาซื้อพวกเกี่ยวกับไอเทมมากกว่าเพราะมันจะทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นนะครับถ้าเราซื้อไอเทมดีๆแล้วคูปองเนี่ยก็มีประโยชน์ในการซื้ออัพเวลด้วยนะครับผม สามารถซื้อตั๋วเพิ่ม โบนัสได้นะครับผมซื้อตั๋วเพิ่มเหรียญก็ได้นะครับผมเนี่ย ประมาณนี้ครับผม ส่วนราคาที่3ครับเป็นราคา skin ของโปเกมอนนะครับผม ก็จะมี skin ของน้องโปเกมอนต่างๆมากมายครับก็สามารถมาซื้อกันได้นะ ก็ปีแบบแนวใช้เพชรทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นแนวใช้เพชรทั้งหมดเลย เนาะสำหรับ skin ใครที่แบบชอบการแต่งตัวนะผมคิดว่ามันเหมาะนะสำหรับคนที่ชอบเนี่ยสวยทั้งนั้นเลยนะครับผม ทำให้ดูเท่ขึ้นด้วย <laughs> โอเคต่อไปเป็นระบบ pass ครับเกมนี้ก็มีระบบ pass เหมือนกัน pass ก็มีเลเวลถึง60ครับ สำหรับ pass อันนี้ก็จะมีที่ผมชอบในชุดนี้ชุดอวกาศกับตัวนี่ skin ของโปเกมอนตัวนี้สวยดีแต่มีแอนิเมชันด้วยเนาะพอเราตอนเลือกตัวถ้าจำไม่ผิดนะเจ้าตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวผมลองให้ มี skin ให้ดูไหมเนาะ ถ้ามี skin ให้ดูก็ดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอให้ดูก่อนว่า skin นั้นมันมีเหมือนมีแอนิเมชันนะถ้าผมจำไม่ผิดเจ้า skin นั้นนะครับผม นี่ไงครับ เนี่ยมันเหมือนจะเป็นเปลี่ยนฉากหลังแล้วก็มี โอ้สวยนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มีระบบของกาชานี้คือมันเหมือนเป็นกาชาเลยครับผมแต่ก็สายฟรีก็ได้นะครับผมเล่นทุกวันครับยิ่งเล่นยิ่งได้ครับ คะแนน point เนี่ยก็จะมา พอเราได้คะแนนพวกนี้มาปั๊บก็จะสามารถสุ่มของในนี้ได้ครับ ไอ้พวก energy นี่ก็จะรีครับEnergy นี่รีปั๊บก็เราก็จะได้คะแนนมาแล้วก็มาสุ่มทุกร้อย คะแนนสุ่มหนึ่งครั้งครับ ผมก็ได้ของสุ่มในนี้มาเยอะเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดครับ แล้วก็พวกเหรียญพวกปองคูปองประมาณนี้ นะผมแต่มี skin โปเกมอนด้วยนะ ก็มีประมาณนี้แหละครับผมโอเคส่วนไปดูโหมดในเกมนี้ครับโหมดในเกมนี้ก็จะมีโหมด rank นะครับผม rank ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ 5-5 ครับก็มีแบบนี้ เหมือนกับโหมดธรรมดาเลยนะครับผม ส่วนโหมดนี้เป็นโหมด4ต่อ4ครับก็จะเป็นสนามที่เล็กลงมาหน่อยนะครับผมเล่นง่ายครับ อันนี้ก็เป็นสนามเหมือน 5-5 เลยนะครับผม ออกแนวจะเหมือนกันหน่อยนะครับผม เหมือนกันเลยแหละนะครับผมในโหมดแบบ 4-4 นะครับผมส่วนสนามนี้ เป็นสนามแบบสี่เหลี่ยมนะผมลองเข้าไปเล่นดูกันได้ฮะ ผมว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนตรงเนี้ยก็คือหมดละ ผมพูดจบละ ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นการเล่นในเกมนะฮะผมเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันเนาะโอเคครับ แล้วพบกันในเกมก็ได้เลยครับผม Let's go
โอเคครับผม มา เราเจอฝั่งเขาก็ออกจะแนวถึกๆ2ตัวนะครับผมถ้าเราเป็น all rounder นะครับผม เราก็เล่นเลนล่างนะครับผม ไม่ใช่ all rounder ครับก็คือถ้าเราเลือกเลนไหนเราก็มาตีลิง2ตัวนี้ ผมแนะนำนะสำหรับเกมนี้ ป่าเนี่ยอย่ามาตีแย่งเลนครับและเราก็ไม่ควรไปแย่งป่าครับไม่งั้นป่าก็จะไม่เกิดครับเพราะว่าป่าเนี่ยต้องตีครบทุกตัวถึงจะได้เวล5ครับ ในป่าทั้งหมดของเขานะส่วนของเราเนี่ยเราก็ตีอยู่ในระยะของเรานะครับผม ที่ผมต้องตีแบบนี้เพราะว่าเราจะได้ตัวแย่งที่มากกว่าครับเราก็จะมีตัวเหลือเห็นไหมเราจะเหลืออยู่2ตัวฝั่งเขาก็จะได้แค่ ฝั่งเขาก็จะหายไป1ตัวครับฝั่งเขาก็จะได้เวลน้อยกว่าเรา เดี๋ยวผมเอาเวลตรงนี้ก่อนละกันเนาะให้เพื่อนสู้ก่อนเพื่อนสู้ได้อยู่ครับเพื่อนยืนได้เพราะว่าถ้าเพื่อนไม่ตายนะครับผม จะได้เวลมาประมาณเวล4ครับ มาเร่ง speed ครับ ตรงนี้เร่งได้ครับ ผมวิ่งไปข้างหลังต่อยครับต่อย1ที ทำ damage ครับสวยงามครับเพื่อนใช้ skill อย่าง skill ของผมเนี่ย ผมแนะนำใครที่ใส่ item เวทแบบผมนะครับผมให้มาดันป้อมบ่อยๆครับดันป้อมมีประโยชน์ครับ คือดันป้อมเนี่ยมันจะได้ damage เพิ่มขึ้น12ครับอย่างผมเวลตันนะ เวทผมเวลตันก็จะเป็นเพิ่ม damage 12แต่ถ้าปกติมันจะเพิ่มประมาณ9นะถ้าผมจะไม่ผิด เจ้าตัวเวทนะ item ชิ้นที่3ของผมครับลองดูใน item ลองจัดตามผมก็ได้นะหรือว่าจะจัดแบบอื่นก็ได้ใครมีความคิดจัดเซตยังไงก็จัดได้ครับ ไม่ไอ้นั่นอยู่แล้วครับแค่เราต้องเดินตามกฎเกมแค่นั้นเอง ว่าเกมมันมาอย่างนี้เราก็เล่นประมาณนี้อะไรเงี้ย บางทีคนเริ่มเล่นใหม่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรบอกครับผมแต่ถ้าพูดถึงใน rank อ่ะเราพูดถึงแบบ rank เขาก็สูงแล้วเราควรจะแบบ รู้เดินวิธีเดินเกมเนาะบางทีเราแบบเจอคนไม่ไอ้นั่นหน่อยเราต้องเล่นเป็นทีมเนี่ยเราต้องเล่นอย่างเงี้ยครับเดินอย่างงี้พอมาอัดคลิปก็ทำให้รู้สึกว่าผมเล่นง่ายขึ้นนะปกติผมไม่ได้เล่นง่ายขนาดนี้นะผม ก็อาจจะเจอทีมไม่ดีบ้างนะครับผมไม่เป็นไรครับช่วงแรกๆรอให้ทุกคนปรับเกมเข้าเกมมันได้ก่อน ป่าก็จะลงมาช่วยเราอย่างนี้ เลนที่สำคัญที่สุดในเกมนี้คือเลนของเรานะครับผมเลนล่าง ทำไมผมถึงบอกว่าสำคัญที่สุดครับเพราะว่าจะมีมอนตัวหนึ่งครับที่ทำให้ทีมนั้นเก่งขึ้นมากครับ ก็คือเป็นมอนที่เป็นเต่าครับจะเกิดในช่วงเวลา อีกสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็เกิดละนะครับผม ประมาณ7นาทีครับ7นาทีจะเกิดนะครับผมสำหรับมอนตัวนี้นี่ครับจะอยู่ข้างล่างเราครับส่วนทั้งบนจะเป็นโบรตอนครับโบรตอนอาจจะเก่งเรื่องการดันป้อมครับ อาจจะช่วยเรื่องสำหรับคนที่ทีมที่เน้นดันป้อมครับผม ถ้าตัวนี้เกิดเมื่อไหร่ก็เรียกเพื่อนมาตีครับ ผมแนะนำให้ลงมา 4-5 ตัวครับ เพื่อมาตีเจ้าตัวโรตอนตีเจ้าเต่านี้นะครับผม เพราะเต่านี้มีประโยชน์ที่สุดครับในเกม มันช่วยทีมเก่งขึ้น ถ้าโรตอนมันเก่งแค่แบบตอนดันป้อมเฉยๆนะครับผม เราก็มาตีให้เพื่อนแล้วเราก็ให้เพื่อนเห็นครับว่าเรากำลังตีอยู่ตอนนี้ Defender ของเราเห็นแล้วครับผมเข้ามาช่วยแล้วนะครับผมโอเคอาจจะมีเสียงประหลาดหน่อยขออภัยครับ คือผมเพิ่งกินน้ำแต่กินมานิดหน่อย นะครับผมโอเคตอนนี้เราตีได้โอเคเราได้เจ้าตัวส่วนของเต่านะครับเต่าเนี่ยจะช่วยทางด้านเกราะกับ EXP ครับเพิ่มเวลให้ไวขึ้นนะครับผม ทำให้ทีมเรามีเกราะทั้งเวลทั้งเกราะครับ ทีนี้เราก็จะสู้ได้ทุกตัวแล้วครับเราก็จะสู้ได้เกือบหมดทุกตัวแล้ว โอเคนะทีมเราก็จะเล่นง่ายขึ้นมากแล้วก็วิ่งกันไปยับยับเลยครับผม เรามี item เวทแล้วก็ยัดห่วงทำคะแนนครับยิ่งทำคะแนนเยอะยิ่งได้ damage นะครับผม ตัวเรามันจะเก่งเรื่องการทำคะแนนด้วยครับ พอผมใส่ของเวทมานี่ถือว่าดีมากเลย สำหรับตัว โรซาริโอผมแนะนำพอเราเล่นสไลด์แบบผมนะครับผมเล่นสายสไลด์นะ สายสไลด์เนี่ยต้องมีคนที่มีสัญลักษณ์สีฟ้าตรงตีนนะครับผมหรือตรงเท้านั่นเอง ก็จะทำให้เราสามารถสไลด์ได้อีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับลองสังเกตครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปใกล้เห็นไหมมีสัญลักษณ์สไลด์แล้วผมก็จะสไลด์ได้อีกรอบนึงประมาณนี้ครับผม ถ้าอยู่กันหลายๆตัวโรซาริโอจะเก่งครับเพราะว่ามันจะมีสัญลักษณ์บนเท้าเยอะนะครับผม อย่างเนี้ยเห็นนะผมอันนี้คือผมโดดพลาดครับเมื่อกี้ผมไม่ควรย้อนกลับไปครับแต่เมื่อกี้ผมคิดว่า damage พอคิดว่าเพื่อนจะเข้าครับไม่เป็นไร ก็เพื่อนก็สามารถเก็บ3ได้ครับตามระเบียบครับเก็บ โอเค easy ครับเกมนี้ถือว่าง่ายครับเพราะว่าฝั่งเรามาช่วยกัน ฝั่งเราโซนดีกว่าครับ ฝั่งเขาอาจจะยังเล่นไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะฝั่งเขารู้สึกแบบ ยัง ก็โอเคนะทีมเขาจัดมาใช้ได้เลยแต่เขาเน้นไปทางพวก Defender มากไปหน่อยนะครับผม การมีตัวแท้งการมีตัวพวกตัวแท้งเยอะก็ไม่ใช่เรื่องดีครับเพราะว่าฝั่งเรามันมีแท้งยืนไปแล้วหนึ่ง แล้วก็มีตัว damage หลายตัวอยู่เหมือนกัน 2-3 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นทีมเรามันก็ดูเก่งกว่าทีมเรามันมี damage เยอะต้นเกมมันก็จะดีกว่า นะครับผม แต่ถ้าช่วงมัน ว่ายังไงอะเกมเนี้ย เน้นทีมเป็นหลัก ผมให้ความสำคัญกับคำว่าทีมเลย ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเกมเนี้ย ถ้าทีมเล่นไม่ดีก็คือถึงเราจะเล่นเก่งขนาดไหนแล้วก็มีโอกาสแพ้สูงมากครับ ก็สามารถเล่นกันได้นะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถหาเปิดดูได้ตาม YouTube ครับก็มีคนสอนอยู่นะครับผมเห็นมีคนสอนอยู่เยอะเกี่ยวกับเกมเนี้ยผมไม่สอนละกันเนาะสำหรับเกมนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมาก่อนนะผมก็เลยไม่รู้อะไรมาก ผมก็รู้แหละแต่ผมอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นไงผมอยากจะให้ดูในหลายแนวมุมมองครับเปิด YouTube ก็มีครับคนสอนเยอะนะครับผมไม่อยากทำคลิปสอนละนะครับผม ผมจะทำคลิปสอนไปมันก็ดูน่าเบื่อ นะมาเล่นให้ดูเลยแล้วกันถ้าใครอยากให้ผมมาเล่นบ่อยๆก็สามารถบอกได้นะ โอ้โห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  สี่ <laughs> เมื่อกี้คือผมแนะนำนะถ้าเขายืนอยู่ในป้อมอย่าไปยืนตีกับเขาครับเพราะเขาสามารถทั้งเด้งเลือดเด้งเกาะได้ครับผมนะ เขาจะอึดกว่าเรามากครับถ้าเขายืนอยู่ในบ้านของเขานะครับผมนะ ยกเว้นเราจะเงินนำมากแบบจนสามารถตีเขาได้ในถึงในป้อมครับ หรือว่าเรามาหลายตัวนะฝั่งเขามีตัวเดียวอันนี้ก็ จะสามารถทำได้ครับผม ผมก็จะสอนให้ทุกคนเข้าใจนี่ครับผมเพื่อจะได้แบบไม่ทำเล่นให้จนแบบคนอื่นเขาอารมณ์เสียนะครับผมหลายคนอารมณ์เสียกับเกมนี้เพราะว่าหลายคนเล่นไม่ค่อยเก่งครับ เราไปเจอคนเล่นไม่เก่งครับแล้วเราก็แบบ หัวร้อนนะประมาณนั้น อารมณ์มันช่างร้อนจริงๆครับผม สามตัวครับเก็บ triple kill ไป เนี่ยแล้วก็ดูจังหวะที่มอนเกิดครับ จุดเด่นๆใหญ่ๆครับก็มีเจ้ามอนเต่าข้างล่างนะครับผมเจ้าโรตอนตัวเด่นนะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าตัวที่ยืนอยู่ตรงกลางที่ครับ30วินะครับผม เป็นตัวบอสที่เราต้องตีครับมันจะช่วยให้เราสามารถดันป้อมได้ไวแถมเราได้คะแนนในการดันป้อมเยอะครับ ได้คูณ2นะถ้าจำไม่ผิดโอ้โหมีกระตุกบ้างครับอันนี้ผม เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะก็ถือว่าเขียวแต่มันก็ อะไรกันนี่ เน็ตของฉันอ๋อฝั่งเขายอมแพ้ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ผมคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นซะอีก นะครับผมเกมนี้เล่นสบายครับ10นาทีก็จบได้แล้วนะครับผม โอเคทีมเราชนะไปอย่างสวยงามครับ MVP ก็เป็นของน้องเสือขาวนะ <laughs> ผมเรียกว่าเสือขาวผมไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ครับผม เนาะผมรีวิวผมก็รีวิวคร่าวๆนะครับผมให้ทุกคนแบบ มาลองเล่นด้วยกันนะครับผม ผมก็จำชื่อโปเกมอนไม่หมดหรอกแต่ก็ดูโปเกมอนนะ นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะพูดผิดพลาดบ้างนะครับผม บางทีผมอาจจะแบบเล่นอยู่แล้วพอเราพูดอ่ะ มันแบบ สับสนนะครับผมก็ยังไงก็ขออภัยในมาณที่นี้เลยครับแล้วถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย